และนี่ก็คืออาชญากรรมภัยที่เกิดในที่สาธารณะรดระวังทรัพย์สินของท่านระวังถอดหูฟังอย่าอยู่กับตนเองในที่เปลี่ยวโทรศัพท์ราคาแพงก็เป็นอีกกรณีที่มิจฉาชีพต้องการหยุดไม่ต้องแกะขับรถออกไปก่อนเลยน้ำพระดาษมาติดบับงสายตาด้านหลังหวังจโจกรรกรถระวังกระเป๋าถือของเรารู้ทันความคิดมิจฉาชีพ ทรัพย์สินมีคุณค่าโดยเฉพาะในรถของท่านอย่าวางล่อตาให้ใครได้เห็นโชคยังดีที่ท่านยังอยู่ในรถกิจกรรมทางการเงินกด ATM ต้องมีสติระวังตนเองหัดวางแผนก่อนถึงภัยแม้แต่ในที่สาธารณะหากเรารู้จักมีสติฉลาดคิดรู้ทันภัยในการนำรงชีวิตอาชญากรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ยากรู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ